ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาไล่หาสายไฟสวิตช์อ่า อ่าตัวสวิตช์กระจกนะครับ ที่ปรับขึ้นลงนะสำหรับใครที่จะต่อกล่องอ่าออโต้นะครับ อ่าออโต้อ่าสวิตช์กระจกนะครับ ขึ้นลงออโต้นะ แบบอ่าตัวที่ผมจะแนะนำแบบที่ใช้แบบตัดต่อนะครับอ่าก็ขันออกมานะครับ นี่นะอ่าก็จะมีน็อตยึดตัวหนึ่ง ขันออกมาเลย หลังจากนั้นนะครับตรงนี้นะ อ่าถ้าของใครใช้มือดึงได้ก็ดึงเลยนะครับ ของผมมันใช้มือดึงได้นะหรือถ้าใครดึงไม่ออกก็ใช้ตัวงัด ได้เลยหลังจากนั้นก็ถอดออกมาแบบนี้นะครับ ก็จะเจอปลั๊ก ทั้งหมดตรงนี้นะครับห้าเส้นนะ อ่า ห้าเส้นตรงนี้ ก็นะครับสิ่งที่เราต้องทำก็ให้ออนไฟกุญแจนะผมออนมาแล้วนะครับ นี่นะ เส้นสีฟ้านะครับเส้นนี้นะ เส้นสีฟ้าเส้นที่สามนะครับนับจากซ้ายมาขวานะเส้นที่สามนะครับ มีไฟนะครับอ่าเส้นนี้คือ ไฟออนนะครับ นี่นะ หลังจากนั้นนะครับเราจะหาเส้น สวิตช์นะครับก็ให้เรากดสวิตช์ดูนะครับ อ่าตอนนี้ผมกดสวิตช์ลงนะครับปล่อยครับกดลงครับปล่อยครับ อ่าเส้นสีเขียวแก่นะครับ เส้นแรกนะเส้นนี้นะเส้นสีเขียวนะครับ มีไฟนะครับนี่นะอ่า เดี๋ยวถัดมานะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวผมจะกดขึ้นนะดึงขึ้น อ่า ดึงขึ้นนะครับเป็นเส้นสีอ่าแดงนะครับเส้นที่สี่นะครับเส้นนี้นะ เส้นที่สี่นะครับสีแดงนะมีไฟอ่านี่นะ กดลงไม่มีไฟนะครับ กดขึ้นมีไฟ เส้นสีเขียวนะครับ กดลงมีไฟนะครับ กดขึ้นไม่มีไฟอ่านี่นะ ก็สามเส้นนี้นะครับ ไฟออน อ่า เส้นสีเขียวคือ อ่าลงนะครับ กดลงนะ ส่วนเส้นสีแดงตรงนี้ ก็กดขึ้นอ่านี่นะ สำหรับใครนะครับ ที่จะตัดต่อนะครับ หาซื้อแบบปลั๊กตรงรุ่นไม่ได้ก็ตามนี้เลยนะครับตัดสามเส้นนี้ออกนะครับ แล้วก็ทำการตัดต่อตามคู่มือได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการ ประกอบกลับคืนนะครับก็ นี่เลย กดลง แบบนี้นะครับ แล้วก็ขันน็อตเก็บนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า ใครนะครับที่จะติดตั้งกล่องออโต้นะครับ แบบตัดต่อนะครับ ก็ดูคลิปผมได้นะครับอ่าผมก็ไล่หาสายไฟให้แล้วนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่ใครเข้ามาดูนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรก็มารอติดตามกันครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ